เช้าเอฟ คนรอคิวครับผมเข้า gate ครับ เดินทางต่อเยตบอยครับผม กำลังเข้า gate ครับ จากสวิตเซอร์แลนด์ครับที่มาจากอัมสเตอร์ดัมครับเฮ้ยอัมสเตอร์ดัมมาโทษที ครับอิตาลี ไปยัง สู้ๆ ครับ คนขับอยู่หน้าครับ มีห้อมเตลเข้าเครื่องบินครับผม นี่ก็ห่างครับ
If the life jacket does not inflate or needs more air,
กำลังเดินทางไป
blow through the rubber tube.
เยตบอยครับผมจาก สวิตเซอร์แลนด์
The safety on board card shows the various procedures and the use and location of the safety equipment. Please study the card carefully prior to takeoff. Orders given by the crew and regulations have to be followed at all times. Thank you for your attention.
Liebe Gäste, aus Sicherheitsgründen sind Sie verpflichtet, sich umzuschnallen, wann immer Sie Ihren Sitzplatz eingenommen haben oder das entsprechende Leuchtzeichen eingeschaltet ist. Und bitte öffnen Sie auch jeweils die Gepäckablagen vorsichtig, da Gegenstände herausfallen könnten. Vielen Dank. Dear guests, for safety reasons, you're required to have your seatbelt fastened whenever you're seated or the fasten seatbelt sign is on. Please also always open the baggage racks carefully, as objects may have shifted and could fall out. Thank you.
Dear guests, please keep your seatbelts fastened
ได้เวลาแล้วครับกลับบ้าน กระเป๋า
กลับบ้าน กลับบ้าน
Bye.
Thank you. Bye bye.
Thank you. Bye bye.
Bye. Thank you. Bye bye.
นะครับเข้ามาเกต เยตบอยสวีเดน
จะบ่นอะไรริโอ จะบ่นอะไร สัก เป็นไม่มีวันอยู่
กิงเขา เจอกระเป๋าครับผมนะครับ ดูกระเป๋าครับ
นี่เนี่ยนี่เขาไปบอก เขาจองตั๋ว เวลาหน้าเนาะแล้วเสร็จแล้วเขาฝากกระเป๋าไว้แล้วเขา เดินปัดก้น ไปในแป้งเขาเดินธรรมดาเหมือนกันเขาคน
ครับกระเป๋าอยู่นู่นครับผม มาครับ
Ist nicht angekommen.
โธ่ มาแล้วครับออกมาข้างนอกแล้วครับผม นะครับเขตออกละ ขึ้นรถเมล์ละ ซื้อตั๋วอย่า ซื้อตั๋วรถเมล์อยู่อย่า
นะ
ซื้อตั๋วรถเมล์อย่า นี่ครับรถเมล์นี่ครับ
นี่อันใส่แว่นไอ้อ่ะอ่านเอาหูหลงเสื้อ
จะเข้าในเมืองครับผม
พอแล้วมัน ที่นุ่งที่นั่งอันอยู่จ้ะ ไปก็เลือกนั่งเลยเนาะ
สนามบินเยอตบอยครับ เยอตบอย โกเทนเบิร์ก
เดี๋ยวในเน่าๆนะ
นี่ครับมาขึ้นเครื่องครับผม
กินไปรีบกับปิ๊กไปบ้านมันต้องได้กินอ่ะไปถึงบ้านมัน2-3 ทุ่มแล้ว
ขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ เข้าเมือง จากสวิตเซอร์แลนด์ นี่ครับผมลูกทัวร์เรา
บางทีมีคนได้ยินข่าวด้วยนะว่า
ทัวร์ 3 วัน
มีคน แกเอากระเป๋าเปล่ากลับมาเอากระเป๋าเปล่าไปแล้วกระเป๋าเปล่านั้นหาย
นี่บนรถเมล์ครับผมนะครับ
เอากระเป๋าเปล่านั่นแหละเออกระเป๋าเปล่านั่นแหละ
ในเมืองเยอตบอยครับผม เลยลิสแบลครับ นี่ครับเมืองเยอตบอยกลางเมืองครับผม
เป็นคนขี้โลภได้แง่อย่างหาย ที่แน่ถุง ที่มาซักหายไม่ต้องแจ้งเดี๋ยวไปถุงย่างเนี่ย โอ้ยยังแค่โป้แล้วอ่ะ หิ้วถุงแบบว่า บอกยี่ห้อว่ามาจากแอร์พอร์ตยังเลิศหรูเลยเอาเปิดไปพวกอ่ะกลายเลยถุง
รถดับกลางทางครับ อันนี้เป็นรถไฟฟ้า กลางเมืองเยอตบอยครับ
อะไรสายฝนจะมาใส่หัวอะไรลุกลับลุกลับทะเบียน
แล้วครับผมเข้าต้ารถเมล์แล้วครับ ครับ
จิ๊บขี้มาแล้วว่า
เยตบอยครับผมต้ารถเมล์
เนี่ยล่ะอย่าเพิ่งท่าอย่าเพิ่งจ่อออกมา
บัส บุสเซน
เดี๋ยวจะกลิ้งไปนู่น <laughs> เดี๋ยวเวลามันเบรกอะเออ
ตอนนั้นเด็กก็เหรอ
แล้วจะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากคลิปด้วยครับ ลุงคำคนไกลบ้านครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ